แล้วต้องไป ทีนี้คณะกลัวผมไม่ไป ซื้อตั๋วเครื่องบินไปกลับให้ผมมาดรต้อมตาลีตาเหลือกไปซื้อตั๋วเครื่องบินขอนแก่นอะไรผมมันเต็มหมดเพราะมันเป็นช่วงหยุด18 19ผม เนื่องจากว่าจะบอกต้อมว่าต้อมพี่ไม่กล้าไปก็อยากอายต้อมเนาะ ผมไปกับนักศึกษา ผมต้องนั่งงอขา 11 ชั่วโมงจากเลยไปเชียงใหม่ ไปนอนรอดรไพวุฒิไปอีกนะครับ
ตื่นเช้ามาไปปลุกผมตั้งแต่ตี 4
ตื่นเช้ามาทีนี้ไปปลุกตี
ผมไม่ลุกแล้ว
4ไพวุฒิมารับพี่หน่อยพี่ไม่มีที่แปรงฟันคบดีมารับผมในแปรงฟันอย่าไปยุ่งคุณจะไปทำอะไรก็เปิดห้องใหม่นี่ไปพูดนินทากันนะพอดีนะ <laughs> ผมก็เลยไปเปิดห้องใหม่ ทีนี้เขาบอกว่าในเชียงใหม่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือวัดพระธาตุดอยคำ วัดพระธาตุดอยคำนั้นจะมีศาลาทันใจดรหน่อยนี่ไปมา3 ครั้ง ไม่ได้ไหว้พระเจ้าอาวาสแต่เมื่อไปเจอผมกับพี่ประนอมกับ ต้นสามสามคนได้ไปกราบพระรดน้ำมนต์พระรดน้ำมนต์ว่าสิ่งที่ขอพรหลวงพ่อเทพทันใจเนี่ยอะไรก็ได้เลย ผมก็เลยสงสัยว่าอาจารย์หน่อยอธิษฐานเรื่องแต่งงานหรือเรื่องผู้ช่วยศาสตราจารย์นั่นแหละแต่ผมอธิษฐานประเด็นเดียวว่า ถูกรางวัลที่หนึ่งจะเหมาเครื่องให้เพื่อนไปแก้บน เพราะถ้าแก้บนก็คือผลบนในพวงมาลัยใหญ่สีขาวนั่น100 พวง เพราะนั้นพระธาตุดอยคำพระธาตุใจนี่ก็คือจุดธูป3 อัน อธิษฐานเฉยๆห้ามบนบานขอพรอธิษฐาน เมื่อถูกตามสัญญาแล้วก็ไปแก้บนนะจำนวนอันนี้ผมก็คือวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาอย่าห้ามว่าผมงมงายและไสยศาสตร์นะครับ อธิบายประกอบก่อน เนื่องจากว่าผมเป็นวิทยากรลูกเสือผมฝึกเทคนิคการถ่ายทอดที่ดีที่สุดของโลกจากค่ายลูกเสือ ผมไปนอนให้ยุงกัดอยู่ค่ายลูกเสือเพื่อฝึกเทคนิคการเป็นวิทยากรที่ดีอยู่ 30 ปี ผมสามท่อนจากค่ายวชิรวุฒิฝึกรูปแบบการนำเสนอทุกรูปแบบที่ใน1 นาทีต้องสะกดคนดูได้ ถ้าเป็นลูกเสือสำรอง มันจะมีกฎมันจะยองตัวลงเป็นจินตนาการวิสัย อาเคล่าเราจะทำดีที่สุด
A คืออะไร วงกลม B คืออะไร แล้วอะไรที่มันเป็นส่วนที่ intersect กัน ค่ะ ลองแชร์ไอเดียประมาณนี้ให้พวกเราได้มองภาพรวม เดี๋ยวอาจารย์ต้อมจะอธิบายทฤษฎีนี้เพิ่มนะคะ ว่าบทบาทของแต่ละมิตินั้นเนี่ยมีลักษณะยังไงเพื่อให้ท่านได้วิเคราะห์ได้เห็นชัดว่าท่านจะมองว่า universal มันคืออะไร A คืออะไร B คืออะไร แล้วก็ส่วนที่ intersect กันนี่จะคืออะไร
เหมือนตูนจะพูดก่อนต้อมไหมเหมือนว่าตูนจะเฉลยอะไรก่อนต้อมไหม
ยังไม่ฟังมองวิทย์เลย
ให้อาจารย์ตูนก่อนอาจารย์ตูนและอาจารย์ต้อม
เดี๋ยวอาจารย์ตูนเป็นคนเก็บประเด็นสุดท้ายอาจารย์ตูนจะเป็นคนสรุปกิจกรรมนี้ นะคะเพราะเขาเก็บรายละเอียดตั้งแต่การที่เราค่อยๆมองในมิติของรายละเอียดแต่ละสาขานะคะตอนนี้เราจะมองในภาพรวมที่เป็นหนึ่งเดียวว่าทุกท่านมองเห็นกระบวนการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูที่เรากำลังจะยกระดับบัณฑิตคุณภาพบัณฑิตเนี่ยถ้าเทียบเคียงมิติเหล่านี้เนี่ย
อ๋อ ครับ
universal มันคืออะไร A คืออะไร B คืออะไรแล้วส่วนไหนที่มันจะ intersect กันเดี๋ยวสุดท้ายอาจารย์ตูนจะสรุปเนื่องจากว่าอาจารย์ตูนเป็นคนประมวลทางจิตปัญญานะคะเก็บข้อมูลอยู่ตอนนี้ค่ะ ต้องสรุปให้ได้เป็นหลักการด้วย
สรุปไม่ได้เลย
อัน
เดี๋ยวเสียงด้วยนี่เหนื่อยมาก
นี้คือโจทย์ที่โยนปั๊บแล้วตูนต้องแบบว่าตื่นทันทีค่ะ
โยนรับทันที
ท่านไหนจะลองแชร์ก่อนอาจารย์ต้อมจะขยายความทฤษฎีนี้เพิ่มเติมไหมคะ ในทางคณิตศาสตร์เพื่อให้ทุกคนได้จับประเด็นได้ชัด
ในทางคณิตศาสตร์ที่อธิบายแล้วเข้าใจ
นะครับผมไม่พูดคำทางคณิตศาสตร์อะไรเยอะนะครับ
ได้มันเป็นการเรียนรู้ร่วมกันพี่จะได้พี่ก็ไม่เก่ง
ผมก็งงๆอยู่ว่า เรามาถึงตรงนี้ได้ไงครับ
การนำเข้าสู่
ผมตั้ง
มันการเรียนรู้จากสถานการณ์
บทเรียนอัน
เอาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาคณิตศาสตร์เข้ามาอธิบายแล้วก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่า ผมถามว่าเขาทำอะไรกันตรงเนี้ยมันถึงมีจุดร่วมกันนะครับแล้วก็ท่านรองก็เชื่อมโยงมาถึงว่า ภาพนี้มันสามารถอธิบายด้วยกระบวนการหรือว่า ฝ่าย การฝึกประสบการณ์นี้ยังไงใช่ไหมครับ ถ้าตามภาพนี้ก็ดึงแนวคิดของอาจารย์ม่อนว่ามี A กับ B นี้มันอาจจะ เป็นความแตกต่าง จริงๆแล้ว วงกลมสองวงกลมเนี่ยก็จะมาถึงหน่วยสมาชิกที่อยู่ในชุมชนนั้นนะครับอะไรก็ได้ เรามีห้องเนี้ยมันก็มี1 2 3 4 5 6นั่งตรงเนี้ยครับแต่ตรงกลางที่มันตรงอยู่เนี่ยมันคือจุดร่วมที่ ถ้าเป็นการฝึกก็คือเป้าหมายเดียวกันอ่ะมีเป้าหมายหรือว่าผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นตรงไหนตรงนี้ครับน่าจะเป็นเป้าหมายที่ร่วมกันอยู่แต่ตรงที่มันไม่มีซ้อนทับกับเพื่อนเนี่ยมันคือความงอกงามของแต่ละคนแต่ทุกคนก็จะมา รวมกันอยู่ถ้าเปรียบได้คือทุกคนนั่งวงกลมแบบนี้นะครับแล้วก็ทุกคนยื่นมือซ้ายออกมานะครับลองยื่นมือซ้ายออกมา ยื่นมือซ้ายออกมาก็มาจับกันนะครับ
มาจับกันค่ะ
ไม่ต้องทำนะคือสมมติเฉย
สมมติไม่
สมมติเฉยว่า
อยากถ่ายรูปมันจะสวยมาก
อ๋อ อ๋อครับ
มือซ้ายนะทำไมต้องมือซ้าย
มือขวาถือไม้อยู่
แต่ประเด็นก็คือเราจะป้องกัน แล้วก็แก้ไขประเด็นพวกนี้ไม่ให้เกิดขึ้นได้ยังไง ซึ่งก็ได้คุยกับทีมบริหารแล้วเราต้องสะท้อนผลจากเด็กว่าประเด็นที่โรงเรียน และครูพี่เลี้ยงจะต้องปรับปรุงแก้ไขเธอว่าสิ่งที่เด็กกังวลสิ่งที่เราเป็นห่วงใย ฝากมาจากเด็กที่ไปฝึกมาแล้วคือประเด็นดังต่อไปนี้1 2 3 4เริ่มตั้งแต่การต้นแบบเรื่องของการ เรื่องไอแอลกอฮอล์เรื่องของชู้สาวเรื่องของความปลอดภัยตรงนี้เพื่อเมื่อเราส่งไปแล้วเราต้องปลอดภัยมีที่พักการอยู่การกินเรียบร้อยมีตามเกณฑ์แต่ทุกโรงเรียนแม้โรงเรียนสมเด็จพระเทพมันก็จะได้รับการยกเว้น นะครับว่า เรื่องสุดท้ายที่อยากจะฝากก็คือเรื่องพวกเราทุกคนต้องเป็นกระบอกเสียงแล้วดูแลเด็กเราในเรื่องนี้ เพราะว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่มันชนกันซ้อนกัน ต่างๆนานานี่ มันเป็นสิ่งที่ คือทุกแห่งเจอนะครับ ทุกมหาวิทยาลัยนี่เจอเพราะมันเป็นหลักสูตรใหม่ แล้วโดยเฉพาะปีหน้าซึ่งจะต้องปี 5กับปี 4เจอกันเนี่ยมันไม่ได้เจอแค่นี้นะมันไปเจอสอบบรรจุอีก ทุกคนก็จะว่างงานแล้วก็สอบบรรจุพร้อมกันมันจะเป็น2เท่าของปกติ แต่อัตราการบรรจุลดลงมา1เท่าเห็นไหมการแข่งขันก็เลยจะต้องสูงมาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ดูแลลูกศิษย์เราให้ดีที่สุดแล้วก็ให้เขา ไปเรียกว่ามีองค์ความรู้พร้อมที่จะไปสู้กับคนอื่นได้ นะครับเราก็โชคดีที่เรามีทั้ง flagship project แล้วก็ ยุทธศาสตร์ตามพระนโยบายแล้วก็ทางฝ่ายฝึกอีกเราก็เน้นตัวนี้อีกเป็น3เด้งที่เราจะช่วยเด็กเรา เพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนให้ดีว่าจะช่วยอะไรบ้างช่วยช่วงไหน อย่างเช่นพวกปี 5ที่จะ สอบเร็วๆเนี่ยเราจะต้องมี fast track อะไรช่วยเขา ในประเด็นต่างๆซึ่งเรื่องใหม่ๆก็ออกมาเร็วมากอย่างที่ท่านได้เล่าให้ฟัง ในส่วนตัวเขาเองก็จะที่รับผิดชอบหน่วยที่6ก็จะคุยก่อนเลยนะกลับจากวันนี้ก็จะคุย ผู้บริหารตชด.กับครูพี่เลี้ยงก่อนเลยว่า เราแล้วสะท้อนผลจากเด็กมายังไงแล้วเราก็ทำหนังสือถึงผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ยังไงแล้ว
ความปรารถนาดีต่อคณะความเป็นกัลยาณมิตรนะครับ ตอนประชุมผมสังเกตว่าน้องๆที่มีความคิดเห็นดีๆนี่บางท่านไม่ค่อยพูดและแสดงความเห็นอาจจะให้เกียรติหรือเคารพอาจารย์อาวุโสแสดงว่านี้ผมประสบความสำเร็จที่ผมฟังท่านได้อย่างดีมากแสดงว่าความดีทั้งหมดต้องอยู่ที่รองปุ๋ยที่ท่านสามารถอำนวยเป็น facilitator ดึงศักยภาพดึงความเก่งของทุกคนที่ซ่อนมาอยู่เพราะปกติถ้าในห้องประชุมไม่มีไมค์นี่ผมจะพูดถึง 80% วันนี้ผมพูดเพียง 1% แสดงว่าที่เหลือผม deep listening แล้วก็คิดใคร่ครวญตามแต่ผมยังไม่ได้จด knowledge asset เพราะว่าดร.ไก่สรุปอยู่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นบรรยากาศที่ดีถ้าผมช่วยอะไรได้หรือผมเลี้ยงอะไรน้องๆที่อยู่หลังห้องได้ผมยินดีนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เรียนรู้ร่วมกันเพราะว่าผมยืนยันว่าที่อยู่ในห้องนี้คือหัวแหลมที่สุดในคณะและเป็นพลังสำคัญทั้งประธานสาขาหรือคนดูแลหลักสูตรนะครับแม้อาจารย์มดลูกหัวว่าแหลมหรืออะไรแต่ในสายตาผมน้องทุกคนเก่งและมีความสามารถ ผมดีใจมากที่ได้ฟังความเก่งที่บางคนซ่อนอยู่ยังไม่ได้พูดมีอาจารย์มนอาจารย์เปิ้ลอาจารย์เคอะไรพี่ก็บันทึกไว้อยู่นะเสนอได้